รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมวันนี้ผมกลับมากับรุ่นยอดนิยมจริงๆนะครับผมรุ่นไหนอะไรยังไงทุกท่านรู้จักกันดีกับเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง E Class นะครับผมแต่ตัวย่อยรุ่นไหนจะเป็นยังไงพาเดินชมสีสันรอบคันว่ามันคือสีบรอนซ์เงินเต็มสนิทนะครับผมเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดถ้าเกิดเทียบกับสีอื่นๆนะครับผมรุ่นย่อยของเขาคือตัว อี สามร้อย กับเครื่องยนต์ V หก ขุมพลังหัวใจใหญ่ๆ สามพัน ซีซี สองร้อยยี่สิบ กว่าม้านะครับผมบอกเลยว่าแรงสะใจกับไซส์กลางๆ body ของเขาเป็นเครื่องยนต์ที่ใส่ใน S-Class ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง อะไหล่ล้นเมืองเต็มเมืองหมดปัญหาเรื่องความจุกจิกอึดถึกทนอีกหนึ่งรหัส เอ็ม เจ็ดสองเจ็ดสอง นะครับผมนะครับผมตัวรถเป็นปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกียร์คอ เจ็ด สปีดแล้วมากับล้อแม็กขอบ สิบแปด เอ เอ็ม จี ตัวย่อยของเขาคือตัว Avant-garde นะครับผมก็รุ่นย่อยท็อปสุดของเขากระจังหน้าเจ้าของเดิมก็ได้เปลี่ยนเป็น Diamond Grille นะครับผมให้ร่วมสมัยยิ่งขึ้นนะครับผมต้องบอกว่า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง ที่ออกมาในยุคของเขาปี สองพันสิบ ต้นๆเนี่ยเป็นรุ่นที่ออกมาขายดีถล่มทลายด้วยดีไซน์ของเขาที่ทำออกมาล้ำยุคจริงๆนะครับผมยังสวยเป็นอมตะยันปัจจุบันผ่านกาลเวลาทำอะไรไม่ได้กับความสวยงามของเขาตัวรถเป็นสีบรอนซ์ภายในเป็นสีเทาอ่อนตัดกับสีดำลายไม้ต้องสีเข้มตามสไตล์ Avant-garde นะครับผมพาไปนั่งพูดคุยกันในรถดีกว่านะครับผมกับความสวยใสเดิมของเขาเพราะรถวิ่งมาน้อยจริงๆกับแสนหกหมื่นกิโลนะครับผม นี่ครับเลขไมล์ของเขานะแสนหกหมื่นกิโลนะครับผมตอนนั้นที่ออกมาบอกเลยว่า ต้องมีสี่ล้านบวกๆกับ อี สามร้อย นะครับผมว่าเครื่องยนต์หัวใจใหญ่ๆเนี่ย ราคาจะแพงกว่าตัว อี สองร้อย อย่างแน่นอนนะครับผม พาให้ชมสีสันภายในนะฮะเป็นสีเทาอ่อนๆเบาะของเขาตัดสลับกับ soft touch สีดำแผงประตูนะครับผมยังดูสวยงามเกินกาลเวลานะครับผม นี่นะครับให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะฮะคอนโซลคอนโซลลายไม้สีเข้มๆนะครับผม นะครับผม ตามสไตล์ตัวย่อย Avant-garde นี่นะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบฮะไม่ต้องพูดถึงนะฮะแอร์ก็แยกโซนซ้ายขวาเบาะ สามารถ memory ได้ทั้งซ้ายและขวาเช่นกัน memory ได้สามจุดปรับไฟฟ้าตามสไตล์ Mercedes-Benz มาตรฐาน Mercedes-Benz ทำออกมาอย่างนี้แทบทุกรุ่นนะครับผมไฟก็เป็นโหมด auto ปรับปุ่มเดียวก็ขับได้เลยนะครับผมนี่คือความสวยเดิมของเขากับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สามร้อย โฉมไฟแยกเกียร์คอเจ็ด speed แล้วในเมื่อเกียร์เยอะอัตราสิ้นเปลืองก็จะน้อยนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของการที่นวัตกรรมที่รถสมัยใหม่ทำออกมายิ่งเกียร์มากเท่าไหร่นะผมก็ไม่ต้องลากรอบมากเท่านั้นความสิ้นเปลืองก็น้อยลงตามลำดับนะฮะแต่ถือว่ารับได้กับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี วี หก อัตราบริโภคเคลมไว้ที่ สิบ กิโล บวกบวกนิดๆต่อลิตรถือว่ารับได้กับหัวใจใหญ่ๆของเขาใครที่ชื่นชอบรถไซส์กลางแรงๆคันนี้ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนซื้อแจกเด็กแจกลูกแจกหลานแจกกิ๊กสิครับราคานี้นะฮะถูกไปไหนถูกกว่ากระเป๋าถูกกว่านาฬิกาท่านผู้หญิงแล้ว สามแสน กว่าบาทรถใหม่ๆสี่ล้านกว่าเหลือ สามแสน กว่าบาทไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพรถผมนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรชัดๆนะครับผมบอกเลยนะครับผมลงเอาเทียบตรรกะง่ายๆคุณเสียเงินไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณได้สินค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขาดทุนตรงไหนครับผม แล้วถ้าเกิดคุณเอาไปบำรุงรักษาดูแลต่อให้มันสมบูรณ์นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันก็สมบูรณ์อยู่แล้ว ดูแลรักษาให้มันดีเนี่ยคุณจะได้สมรรถนะ ได้ความหรูหราได้ภาพลักษณ์ได้ความปลอดภัยได้ช่วงล่างได้หัวใจเครื่องยนต์ในราคาสี่ล้านบาทแต่เราเสียเงินแค่ สามแสน กว่าบาทนี่คือความคุ้มค่ากำไรกับการซื้อรถมือสองคุณเลือกรถดีรถ มีประวัติคุณได้กำไรชัดๆนะครับผมเพราะว่ามือหนึ่งมือสองขาดทุนนี่ ขาดทุนให้เละเทะไปแล้วพูดง่ายๆนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่เจ้าของเดิมเนี่ยแหมน้ำตาตกในไปแล้วนะฮะขาดทุนเป็นล้านนะฮะวันนี้เหลือโอกาสของเราชาวบ้านอย่างเรานะครับผมคนทำงานไม่ต้องรวยแล้วครับผมก็ขับเบนซ์ได้นะฮะถือว่าเป็นกำไรโชคดีจริงๆที่รถไฟฟ้าออกมาให้เกลื่อนตลาดตัดกันราคาแข่งขันกันนะครับผมทำให้รถมือสองมือสาม Mercedes-Benz รถยุโรปต้อง ปรับราคาลดลงมาเรียกได้ว่าแหมมันจะแทบเสียราคาความเป็นเบนซ์แล้วนะครับผมคือ ความโชคดีของของเราดีกว่านะฮะเสียเงินไม่ต้องเยอะแต่ได้รถสภาพดีไปใช้รถที่ ครั้งหนึ่งเคยมีมูลค่า สี่ห้า ล้านเนี่ยมาเสียเงินซื้อ สามแสน กว่าบาทคุณซ่อมให้ตายอีกสักแสนหนึ่งก็ยังรับได้นะฮะแต่เพราะว่า ซ่อมให้ตายสมมติซ่อมสักแสนหนึ่งแต่คุณได้รถสี่ล้านกลับมาใช้มันก็กำไรอยู่ดีแล้วคันนี้ไม่มีอะไรให้ซ่อมหรอกครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์ก็ยังสมบูรณ์นะฮะช่วงล่างก็ยังดีแอร์ก็ยังเย็นระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมอัตราเร่งอัตรา ขับขี่ดีมากนะฮะกิโลที่ใช้อยู่ก็เพียงแค่แสนหกหมื่นกิโลถือว่าน้อยจริงๆสำหรับรถ ที่ผ่านกาลเวลามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด วันนี้ สองพันสิบ ประมาณ สิบห้า ปีนะครับผมบอดงบอดี้สีสันยังสวยเต็มนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หารถ Mercedes-Benz ในราคาประหยัดไซส์กลางๆกับโฉมกลางเก่ากลางใหม่ที่ไม่ตกยุคกับดีไซน์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่ เป็นเอกลักษณ์ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมคันนี้จะตอบโจทย์กับทุกท่านทุกๆคนจริงๆนะครับผม ก่อนที่เราจะไปชมห้องเครื่องและทดลองขับนะครับผมผมพาไปนั่งตอนหลังสักนิดดีกว่าว่าความกว้างขวางความพิเศษของ E-Class ทำไมเขาถึงขายดีนะครับผม E-Class เป็นไทป์ที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz ถ้าเกิดเทียบกับ S-Class C-Class A-Class B-Class เนื่องจากเป็นรถที่ตอบโจทย์อเนกประสงค์ใช้ได้ในชีวิตจริงชีวิตประจำวันไม่เล็กไม่ใหญ่จอดง่าย นะฮะนั่งสบาย E-Class ตอบโจทย์ในคันเดียวเลยนะครับผมก็ซื้อสำหรับขับไปทำงานวัยทำงานก็ขับได้วัยรุ่นก็ขับดีชายก็ขับได้หญิงก็ขับดีกระเทยก็ขับได้นะครับผมก็ไม่มีการเลือกเพศเลือกวัยรถตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยจริงๆจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นเด็กจะเป็นวัยรุ่นวัยเกษียณใช้งานได้หมดกับ Mercedes-Benz E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ลำนี้นะครับผมความสวยเดิมเขาก็เบาะเบอะสีสันทุกอย่างยังใหม่ครับผมแอร์ตอนหลังก็มีสิครับเบาะยังแหม่ยังหนังยังตึงเปรี้ยนะครับผมก็ถือว่าเอากำไรไปใช้กันพูดง่ายๆนะครับผมนะฮะแอร์ก็แยกโซนตอนหลังด้วยไม่ต้องแย่งกับตอนหน้านะครับผมหัวหมุนหัวหมอนปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดความกว้างขวางของ E-Class ทำไมถึงขายดีเพราะว่ามันไม่เล็กเหมือน C-Class นะครับผมนั่งสบายนะห้าคนครอบครัวไซส์กลางๆพ่อแม่ลูกนี่นั่งสบายๆขับขี่ทางไกลต่างจังหวัดปลอดภัยไว้ใจได้กับ Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับผมดูสิครับเข่าผมยังเหลือสักหนึ่งกำปั้นนะฮะนี่ผมสูงเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเบาะคนขับก็ปรับผมขับเองถือว่าถ้าเกิดใครตัวเล็กแล้วขับด้วยเนี่ยเบาะเลื่อนไปข้างหน้าอีกโอ้ใหญ่ไปอีกนะครับผม ถือว่าเป็น รถที่ตอบโจทย์ให้กับ ชาวโลกอย่างดีคือคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานออฟฟิศคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะเป็นแม่บ้านขับไปจ่ายตลาดมันได้หมดนะคุณจะเป็นนักศึกษาขับไปเรียนหนังสือคุณจะเป็นกิ๊กจะเป็นเด็กป๋าเด็กเสี่ยขับได้หมดนะครับผมเพราะบางทีป๋าก็ยืมขับสิครับผมแหมรถบางทีรถเราเสียก็ซื้อให้เด็กให้กิ๊กป๋าก็ยืมเอานี้ป๋ายืมขับหน่อยยังไงก็เป็นป๋าขับเบนซ์นะครับผมนะฮะก็หยอกเล่นนะครับแก้เซ็งกันไปเป็นอีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่า คุณจะถูกใจในความถูกจริงกับเงิน สามแสน กว่าบาทที่คุณจะได้รถมูลค่า สี่ ล้านกว่าบาทครั้งหนึ่งนะตอนนั้นกับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ อี สามร้อย นะครับผมนี่ดูสิครับสีสันมิติดีไซน์ของเขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะฮะได้ล้อแม็กขอบใหญ่ๆขอบ สิบแปด เอ เอ็ม จี กับตัวย่อย Avant-garde บอกเลยคุณพลาดแล้วจะเสียใจกับลำนี้วันนี้ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงมาเปิดในราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับผมให้คุณได้รถดีๆไปใช้ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับผมนี่คือสโลแกนที่เราอยากให้ คุณได้รถดีในราคาที่ดีเช่นกันนะครับผมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ฝากเอาไว้ให้พิจารณากันดูใครที่หารถซีดานสี่ประตู Mercedes-Benz ได้สมรรถนะได้ภาพลักษณ์ ได้ทุกอย่างไปใช้งานในราคา สามแสน กว่าบาทนะครับผม ก็บอกเลยว่า มีเงิน สามแสน กว่าบาทลองไป search ดูได้ว่าคุณได้รถอะไรบ้างนะครับผม รถใหม่ๆไฟฟ้าซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับผมรถมือสองก็ Camry Accord นะครับผมมือหนึ่งป้ายแดง Swift Yaris Jazz ยังซื้อไม่ได้เลยแต่วันนี้ คุณไม่ต้องมีเงินเยอะคุณได้ขับเบนซ์ในสภาพดี การันตีโดย Smart Car นะครับผมว่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกับทดลองวิ่งทดลองขับว่ามันจะแรงแค่ไหนกับขุมพลังใหญ่ๆ สามพัน ซีซี วี หก สองร้อย กว่าแรงม้าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ที่เจ็ดวิเท่านั้นนะครับผมไปชมดีกว่าครับ มาครับผมได้เวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องกับเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สามร้อย กับเครื่องยนต์ วี หก สามพัน ซีซี สองร้อยยี่สิบ กว่าม้าบอกเลยว่าแรงหลังติดเบาะอย่างแน่นอนนี่คือความสวยเดิมของห้องเครื่องนะครับผมจะเห็นได้ว่าน็อตเน็ตทุกอย่างยังไม่มีแกะขยับสีแต้มหัวน็อตยังมีให้เห็นคมชัดทั้งซ้ายและขวาสื่อเห็นว่า body เดิมๆสวยจริงสวยจัดนะครับผมดูสิครับสีแต้มของเขายังมีน็อตไม่มีแกะเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์จัดฟิตจริงกับเครื่องยนต์ที่วิ่งมาเพียงแค่แสนกว่ากิโลนะครับผมบอกเลยว่า สองร้อย กว่าม้าของ Mercedes-Benz ไม่ธรรมดาจริงๆรหัสเครื่องยนต์ของเขาคือ เอ็ม สองเจ็ดสอง ใส่ใน S-Class ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เอามาใส่ใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง บอกเลยว่าแรงหลังติดเบาะอย่างแน่นอนนะครับผมอัตราความเร็วสูงสุดเขาเคลมไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรอยู่ที่ว่าใจคุณจะเหยียบถึงหรือเปล่าอัตราบริโภคสิ้นเปลืองก็เคลมไว้ที่ สิบ กิโลนิดๆต่อลิตรถือว่ารับได้กับหัวใจใหญ่ๆของเขาเป็นอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car ภูมิใจนำเสนอกับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สามร้อย เครื่องยนต์ใหญ่ๆตัว Avant-garde ตัวท็อปสุดของเขาออกห้าง สี่ ล้านกว่าบาทวันนี้ Smart Car เปิดราคาตกใจไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิครับว่าแล้วก็ลองพิจารณากันดูกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงเดี๋ยวลองไปลองนั่งลองวิ่งกันดีกว่าว่าแรงแค่ไหนนะครับไปชมกันครับ มาครับผมได้เวลามาทำการทดลองขับกับเจ้า ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สามร้อย กับเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี สองร้อยสิบ กว่าม้านะครับผมต้องบอกเลยว่าความแตกต่างที่รู้สึกได้งั้นก็คือความแรงของเครื่องยนต์ทรงพลังจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใส่ใน S Class แต่มาใส่ใน E Class นะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูสักหน่อยดีกว่า ไปครับ ที่ผมเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะครับผมโอ้โหอย่าให้พูดครับผม รถไปแต่ใจไม่ไปสิครับ <laughs> นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ขับสนุกจริงๆกับเบนซ์เครื่องยนต์ใหญ่ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบอสมรรถนะความแรงของเครื่องยนต์ Mercedes-Benz คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับผมถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ บอกว่าไม่กินมากมายดีกว่านะครับผมแต่ประหยัดก็คงจะไม่ประหยัดแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับไปจากการกินน้ำมันบริโภคของเขาก็คือความแรง ความเร้าใจอัตราตอบสนองกับคันเร่งที่เรากระทืบเหยียบลงไป ให้ความรู้สึกแตกต่างกับ อี สองร้อย อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เป็นทุนอยู่แล้วนะครับเป็นตัว เจ็ด สปีดเรียบร้อยคันนี้นะครับผมเกียร์เยอะนะครับผมก็กินน้ำมันน้อยเป็นธรรมดานี่เป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์และก็ราคาดีไม่มีตกนะครับผมบอกเลยนะครับผมสภาพนี้ออกใหม่ๆป้ายแดงสี่ล้านกว่าวันนี้ขายไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพผม เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์คือกำไรไปใช้ล้วนๆนะครับผมว่าแล้วผมไปตามหาพี่ขาวก่อนดีกว่าหายยาว สองสาม รอบนะครับผมไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ